สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
Mazda BT-50 Pro ปี 2014 นะคะ ตัวสูงค่ะติดฟิล์มแล้วตลอดทั้งคันค่ะ จัดทรงลงแม็กหล่อๆค่ะ รถสวยสไตล์เดิมๆด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีดีเซลค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ 161,000 กิโลเมตรนะคะ มาด้วยราคาเงินสด 168,000 บาทค่ะทุกท่าน รถพร้อมขับพร้อมใช้เลยนะคะ รถทรงสวยๆค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ขับดีค่ะ ภายนอกภายในสวยสะอาด แอร์เย็นนะคะ มีจอ 9 นิ้วด้วยค่ะ พร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ พาวเวอร์แอม 3 ตัว มีซับบ็อก 8 นิ้วนะคะ สีรอบคันสวยดูดีค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบคลัสซีสวยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ เล่มมีครบพร้อมเลยนะคะ เอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบปี 68 ค่ะทุกท่าน เงินสดนะคะ คันนี้ 168,000 บาท อยู่แถวบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีเบอร์โทรของผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป โทรคุยโดยตรงกันเลยนะคะ นัดล่วงหน้าและไปทดลองขับกันด้วย อย่าลืมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ